ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ศาลายา เป็นเลขที่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ต้นทางจากสถานี น้ำตก ปลายทางสถานี กรุงเทพ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานี ศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและ